สวัสดีครับผมแมนครับปู ชาแนลนะฮะตอนนี้เราก็ ออกมาดูนะครับ อ่านะครับอะไรเนาะนะฮะ เอฟ ซี หลังจากกินข้าวแล้วก็กินยาเลยใส่ ยานิ้งก็อยู่นี่นะฮะ เอฟ ซี อ่าลงทำงานอยู่นะฮะ
นั่นไงว่าแล้ว บ่าวนุกับ ชัยนี่จริงๆเลย
เจอใครเนี่ยแมงทับพลูนะโอ้คลิปแรกหรือ
เจอไข่
ไม่จริง
เปล่านี่
คลิปแรกแขกมัน
โอ้โห คลิปแรก
ไม่จริง
คลิปแรกรอซะเที่ยงเลย
<laughs> เราจะเที่ยงเลยเที่ยงเลยเหรอ
อืม เที่ยงเลยแหละ
คุณเค
อืม
ดับเบิลยูสวัสดีวันหยุดอะไรนะนุ
เก้าโมงเอง
เฮ้ย ไอ้ชัยเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
อืม นี่ได้กี่คลิปแล้วเนี่ย
สวัสดีสวัสดีวันหยุด
ประมาณสิบนิดๆครับ
สิบนิดๆโอ้ได้เยอะนะนะ
พักผ่อนแอดร้อน
อ่า
ฮะหมาน้อยจะใส่วะ
ทำไมไม่สวมหน้ากากกัน
อ่า
เสียงหมาน้อย
ควัน ทำไมไม่สวมหน้ากากกันควัน
ลุงกำลังทำงาน
ไม่ถนัดนะคะไอ้ชัยบอกไม่ถนัด
มันมันไม่ได้เชื่อมราก มันเชื่อมแต๊กเฉย
อ๋อไม่ได้เชื่อมล่างนะคะเชื่อมแท็กเฉย
เอาเอาเจ้ามาจะใส่หมาน้อยนี่
ๆแท็ก
โอ้ยหมาน้อยอยู่เฮือนนั่นแหละ
บ่มันมันจิมันห้องที่ไปใส่นี่
เออ มันอยากไปมันบ่อยาก
อยากไป
บ่
อยู่อืม
หมาน้อยเจ้าบ่นี่บ่
หมาน้อยข่อยแล้ว
เจ้าเอามานำ
เอามานำ
เอาคือบ่ปล่อยอยู่เฮือน
เอาเพิ่นให้เอามาเจ้าของเพิ่นให้เอามาให้มันกลึง
อืม จะส่งไปต่างประเทศ
เลยเจ้าของเพิ่นน่ะ
เพิ่นเพิ่นอยู่แต่เชียงอยู่แต่อันไต้หวันเพิ่นเจ้าของเพิ่นน่ะ
โอ้ไป ไต้หวัน
เจ้าของเพิ่นอยู่ไต้หวัน
อืม
เออ
เอาเจ้าของเพิ่นจะมาอยู่ไกลแท้
เอาเพิ่นจองไว้เพิ่นให้เลี้ยงให้เพิ่
โอ
อืม
นก็ให้เพิ่นส่งไปให้เพิ่น
้ หำน้อย
ส่งไปให้เพิ่นไปเชียงราย
มึงห้องเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ส่งไปให้เพิ่น
เขาสิบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการนี่ดิเด้มันเป็นจังไดง่วงนอนบ่เออเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะโอ้ ชื่อว่าจังไดโตนี่ ผู้หญิงผู้ชายนี่เบิ่งกันนะ
ล่าเจียว
โอ้ ผู้หญิง
<laughs>
น้องล่าเจียว
ตัวนี้
น้องล่าเจียว
น้องลาเคียวน้องเคียวบ่
ล่าเจียวล่าเจียว
ลากเขี้ยว
น้องลาเจียว
อ่า
น้องลากระเจียวนี่เหรอ
เจียว เออล่ากระเจียวล่าดอกกระเจียว
ลาดากระเจียวหรือดากระเจียวที่
ไปเก็บมันน่ะ
เฮ้ย เจ้าคือตั้งตั้งชื่อมันคือเป็นตะยาน
ใช่ดอกผมเป็นน้อง น้องดอกกระเจียว น้องดอกกระเจียว
น้องไม่มีกระเจียวบ่
ล่าเจียว ดอกกระเจียวก็ไปเก็บเห็นว่าดอกกระเจียวมันออกนะ
เอ้ยหำน้อย เอ่อตัวเป็นไผ หยังวะถามตัวเป็นไผตัวมาแต่ไสพ่อแม่ตัวเป็นไผ ฮะ
มันเหยานั่นน่ะ
พ่อแม่ตัวเป็นไผ
มันกลัวนั่นน่ะ
ไม่กลัว
พ่อแม่ตัวอยู่ไต้หวันพุ่นบ่
อ่า
ไม่กลัว
หลงทางมาบ่จังไดนี่ฮะ
จะขึ้นเครื่องบินอีกสามวัน
จะขึ้นเครื่องบิน
ไปเชียงราย
เขาสิให้ขึ้นอยู่บ่เครื่องน่ะ
จังแล้ว
ทางนี้เอสไนเจอน้องลาเจียว
เออ
เอาสิ
คือสิบ่ได้ขึ้นดอก
บอก
หลาน
เครื่องบินอยู่ไสให้หมาขึ้น
เอามันมีอยู่
มันมีบ่
มี
เอามาได้บ่
อืม
เอาแล้วเขาไม่ไม่ว่าบ่มันเอ็งเอ็งในเครื่องเหรอ
มันมีมันมีห้องของเขา
มีห้องของเขา
เราก็ฝึกให้เขาเข้ากรงแล้ว มันก็ไม่ร้อง เราฝึกให้เขาเข้ากรงแล้ว
เฮ้ย มึงสิได้ขี่เครื่องบินเลยได้หำ
ก็ฝึกฝึกให้เขาขึ้นเครื่อง
เป็นไหนตื่นเต้นบ่
ขับรถยัง
อืม
จะได้ขี่เครื่องแล้ว
ไม่ได้ค่ะ เวียนหัว
ตื่นบ่น่ะเต้นนะ
อ๋อ
มันเป็นจะได้คุยกันก่อนน่ะโตซื้อว่าไหน
คุณวิรุธนะคะ
ไอ้ไอ้ชายเครื่องอยู่ไหนจะไล่ไหมเดี๋ยวพี่เอามาให้
ค่ะตัวน้อย
ฮะ
รออกง
เครื่องไอ้ชาย
ทำไมวันนี้สตีฟริป
เดี๋ยว
อยู่ไหน
สตีฟริปลิง
มันเป็นยังไง
คุณวิรุธ
กินแล้วบ่เข่านะ
ค่ะขับรถยังไม่ได้ค่ะยังเวียนหัว
ฮะ กินเข่าแล้วบ่
คุยกับน้องลาเจียว
อ๋อ ต้องพักผ่อนมากๆนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยตีลังกา
สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ ก็ให้กำลังใจตลอดจ้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อยากนอนบ่โอ้หาวนอนวันๆแล้วเด้นี่เด้
ดีใจนะคะอย่า
อ่า
มันหิวนมบ่ฮะ
พึ่งขับให้
หิวนมบ่
หายเวียนหัวก่อน
ไหนเบิ่งกันนะ
ให้หายปกติก่อนค่ะ
มันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ยังกินยาอะไรไหมคะ
ฮะ มันเป็นยังไงสบายดีอยู่บ่ดิ หิวนมบ่อยากนอนบ่อ่ะนอนนอนนอนซะนะอ่ะนอนลงนอนลงมับมับเออนอน
อ่าบังคับให้นอนแล้วบังคับให้นอนแล้ว
นั่น
นอนนอนเออนอน
อ่า
นี่สมัยตอนที่เลี้ยงเลี้ยงอาหลงตอนเด็กๆเลี้ยงเลี้ยงมันอย่างนี้เลย เวลามันง่วงนอนแล้วก็มาตบตูดมัน ไหนนอนเดี๋ยวนี้หายเขาบนนอน นอนลง นอนลง
ขอโทษค่ะอยากนอนค่ะก็ตื่น
นอนลง อ่ะ เดี๋ยวตบตบดากให้ เออหายไปไสแล้วเดี๋ยวนี้
นะคะก็ตื่นนอน ไปไปอยากนอนไปอยากเมื่ออยากเมื่อเฮือน
มันเป็นยังไงแม่คอยอยู่ไส
ไปอยากเมื่อเฮือน
คอยบ่เห็นแม่คอย
ไปอยากเมื่อแล้ว
แม่คอยอยู่ไส
ทางโน้นก็คือป้าแตน ป้าแตนเอาข้าวมาให้ลุงกิน
โอ้
ข้าวข้างบนนะเอฟซี
กินชั้นบนเลยนะ
เนาะ กินข้างบนเลยนะ เอฟ ซี
โอ้ยาหนิงเอามาน้อย
ว้าวดู ขึ้นไหนมาเนาะปลา
พี่ถอยไปก่อนให้ย่าหนิงถ่ายคลิปก่อนไม่มีหมาโต
อ่า
เอาสำหรับคลิปนี้ก็
ได้มานะ
ที่คงจะผูกไว้อยู่มั้ง
มีสมาชิกใหม่นะฮะ
ปีนบันไดที่เชื่อมมาใหม่ๆนะคะ
อืมฮะ
ให้ลุงพลป้าแตนกินเลย
ไม่คือว่าเป็นตะคัก
กินข้างบนเนาะ กินสูงเลย
เขากำลังกินข้าวอยู่ข้างบนนะฮะ
กินข้างบนชั้นสูงเลยนะ
กินข้าวบนชั้นสูง
ชั้นสูง
ใช่ครับ
ใช่
ส่วนพี่ชัยก็
เคลียร์นะนาย
ตัดเหล็ก
ตัดเหล็ก
อย่างล่ะเฮ้
อ่า
ย
เป็นอย่างเนาะ
ยังละนะ
หืม
ไทยบ้านนอกเฮ็ดเสร็จแล้ว
เออ เป็นอะไรเนาะนะฮะ เอฟ ซี ยาชิก็ส่งข้าวนะครับ
ไทยบ้านนอกเฮ็ดเสร็จแล้ว
ส่งข้าวข้างล่าง ส่งข้าวนะฮะ
อันนี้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 
ส่งข้าวนะฮะ เอฟ ซี ยาชิส่งข้าวข้างล่างนะ เอฟ ซี อ่า เอายื่นนะฮะนี่นะ ส่งข้าวส่งเนาะนะฮะ
เอาเจ้าเลือดเจ้าบองบอกเอาเจ้า
ข้าวข้างบนเนาะ
ลุงกินข้าวยังมามาลุงเลย
ไม่กินข้าวเช้าป่ะ
ข้าวเช้าใส่หิ้วไปใส่แยกมาเลยนี่
ผมก็กินข้าวแล้วนะฮะ
ผมมาแล้วครับ ไหวคืนไอ้ไข่ตันมันไว้ไว้
ผมมาแล้วครับ
ตันไว้เงือกมันไว้ไว้
กินข้าวสวย
ไม่ว่ามันสิฮัก
แข็งแรงแข็งแรง
ขั้นไข่
ไม่ขึ้นมา
ขั้นไข่ขั้นไข่ลงมาได้จังเบิ่งเอาเจ้า
โอ้แจ๋วอย่างซี่ละแจ๋ว
คือบ่กิน
คันมันรู้คันมันรู้สายตาจังเบิ่งเอาเมื่อกี้จะใครเป็นใคร
ผู้ใดเฮ็ดนี่โอ้เนี่ยกินนี่
แต่กับเขาจนเต็มมือเลย
แกงเมื่อวานผู้ใดเฮ็ดนี่
ลงได้กินข้าวนะฮะ กินแจ๊บผักหวาน
แกงเมื่อวาน
ลุงกำลังกินข้าวอยู่
กินข้าวอยู่เนาะ
ใช่ ปวดแขน
โอเคนะโอ้
แกงวานนี่ผู้ใดเฮ็ด
นี่นั่งลงมากินข้าวอยู่นะฮะ ไปแล้วไปแล้วนะนะฮะได้แล้วก็ไปแล้วนะ
คนเพื่อนเราแถวบ้านเราก็จะกินข้าวเช้าสาย
กินน้ำได้บ่
มุมสูงเลย เอฟ ซี นะฮะลุงกำลังกินข้าวอยู่นะฮะ เอฟ ซี อ่าครับนะป้าด้วยนะครับ เอาครับผม
ใช่ค่ะคุณกรณ์
อร่อยไหมเนาะนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแมงครับปู ชาแนลครับขอบคุณมากครับผม